สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งาน Prisma กันนะครับ ซึ่ง Prisma นะครับเป็น next generation Node.js and TypeScript โอ อาร์ เอ็ม นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นเครื่องมือนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับฐานข้อมูลได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ Prisma ใน Node.js application ของเราได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ TypeScript ได้ด้วยนะครับผมแล้วมันยังมีแนวคิดแบบ โอ อาร์ เอ็ม นะครับ ซึ่งแนวคิดแบบ โอ อาร์ เอ็ม คืออะไรนะครับผม โอ อาร์ เอ็ม เนี่ยนะครับมันจะย่อมาจาก Object Relational Mapping นะครับผมซึ่งมันก็คือการ map ระหว่างข้อมูลที่มีความสัมพันธ์ หรือก็คือ relational database นะครับให้มาอยู่ในรูปแบบของ Object Oriented Language นะครับแล้วก็แปลงข้อมูลที่ในรูปแบบของ Object Oriented Language เนี่ยกลับไปเป็นข้อมูลในรูปแบบที่มีความสัมพันธ์ก็คือกลับไปเป็น relational database นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวแปลงข้อมูลตรงนี้ก็จะถูกเรียกว่า โอ อาร์ เอ็ม นั่นเองนะครับผม ซึ่งส่วนสำคัญหลักๆนะครับของ โอ อาร์ เอ็ม เนี่ยก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ มันจะเป็นตัวกลางในการแปลงข้อมูลให้สลับไปสลับมาระหว่าง Object กับ relational นะครับ ก็คือระหว่างวัตถุกับความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ในการเรียนรู้เนี่ยทุกคนแค่มีพื้นฐานนะครับในภาษา เอส คิว แอล มาทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ อย่างเช่นคำสั่ง select update delete insert อะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ Prisma เนี่ยนะครับยังรองรับการ query นะครับในรูปแบบต่างๆ เพื่อรองรับกับความต้องการของนักพัฒนาระบบด้วยนะครับผมก็วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเป็นพื้นฐานเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปใช้งานในแอปพลิเคชันอะไรของเรานะครับผมอ่ะก็มาดูกันเลยนะครับผมอ่ะก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยไปสร้างโฟลเดอร์นะครับชื่อว่า Prisma นะผมก็สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ในโฟลเดอร์นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ ซี ดี เข้าไปนะครับที่โฟลเดอร์ Prisma นะครับ ทีนี้นะฮะเราจะใช้นะครับคำสั่ง npm init dash y นะครับในการติดตั้งตัว package.json นะครับอ่ะอันดับแรกคือทุกคนจะต้องมี Node.js นะครับติดตั้งลงบนเครื่องของทุกคนก่อนนะอ่ะทีนี้นะครับหลังจากเราติดตั้งตัว package.json เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนใช้คำสั่งนี้เลยนะครับก็คือเป็น npm install นะครับตามด้วย TypeScript ts dash node at types slash node นะครับแล้วก็ dash dash save dash dev นะครับโอเคกด enter ไปนะครับผมอ่านะครับก็จะมีการติดตั้งนะครับตัว types node ts node แล้วก็ TypeScript เข้ามานะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็คือเราจะมาติดตั้งตัว TypeScript นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยใช้คำสั่งนะครับ npx tsc dash dash init นะครับ อ่า นะครับ ก็จะมีไฟล์ ts config dot json สร้างขึ้นมานะครับ อ่า ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยติดตั้ง Prisma C L I นะครับผม อ่า ก็ใช้คำสั่งนะครับ npm install นะครับ prisma dash dash save dash dev นะครับ enter ไป แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราจะมีการใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ ในการ set up Prisma กับคำสั่งในการ init ของตัว Prisma C L I นะครับ ก็ใช้คำสั่ง npx prisma init dash dash data source นะครับ dash provider แล้วก็ sqlite นะครับผม โอเค ตามนี้เลยกด enter ไปนะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเห็นว่าตอนนี้ครับ เราได้ทำการ set up นะฮะตัว Prisma เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ส่วนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับมาทำการสร้าง data model นะครับ ก็ตรงนี้ครับให้ทุกคนมาข้างในโฟลเดอร์ตัวนี้เลย จะเป็นโฟลเดอร์ Prisma นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมีไฟล์ schema dot prisma อยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้ามา ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่มีอ่าเป็น extension ที่เอาไว้ highlight syntax ของ Prisma เนี่ย ทุกคนก็ไปติดตั้งได้นะ เดี๋ยวผมมาติดตั้งนะฮะ อ่าก็ search ไปเลยนะครับว่า Prisma นะฮะ อ่า ก็ install ไปตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย อ่ะ กลับมาที่โปรเจกต์ของเราเห็นไหมว่าจะมีการไฮไลท์แล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราจะมาทำการสร้าง data model กันนะครับ ก็พูดง่ายๆคือมันจะเหมือนเป็นการสร้างตารางนั่นเองนะครับผม เออ ก็มาสร้าง model ตัวแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์คำว่า model นะฮะ แล้วก็ user นะครับผม ซึ่งข้างในนี้นะฮะ เราก็จะมีการกำหนด field นะครับ ก็ผมจะมี ไอ ดี นะครับ เป็น int นะฮะ จากนั้นนะครับก็จะมีการกำหนดนะฮะ ในส่วนของ at id นะครับ ซึ่งมันก็คือเป็นการกำหนด single field ไอ ดี ให้กับตัว model นะครับ โอเค แล้วก็ตามด้วย at default นะครับ ซึ่งตัว at default เนี่ยจะเป็นการกำหนดค่า default สำหรับ field ตัวนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งค่า default เนี่ยก็คือผมจะให้มันเป็นการทำ auto increment หรือว่าเพิ่มจำนวนอัตโนมัติ เวลาที่เรามีการ insert ข้อมูลใช่ไหมฮะ อ่ะ เราก็มีการเรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้เลยก็คือ auto increment นะครับ โอเค ทีนี้ field ต่อไปก็คืออีเมลนะครับ ตรงนี้ชนิดของข้อมูลก็คือเป็น string นะครับ แล้วก็ผมจะกำหนดให้มันเป็น unique ด้วยก็คือไม่ให้อีเมลเนี่ยซ้ำกันนะครับ ต่อไปก็คือเป็น field name นะครับ ก็จะเป็น string ซึ่งไอ้ name เนี่ยผมจะมีการใส่ question mark ต่อท้ายด้วย question mark มันแปลว่าอะไร มันจะหมายถึงว่าไอตัว field ตัวเนี้ยคือมันจะมีค่าหรือไม่มีค่าก็ได้เวลาที่เรามีการ insert หรือว่า update นะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น field post นะฮะ อ่า ตรงนี้เราก็จะใส่ อ่า ในส่วนของชนิดข้อมูล post เนี่ยเป็นแบบ array นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะในส่วนของ user model นะครับ ต่อไปนะฮะ เราจะมาสร้าง model post นะฮะ อ่า อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็จะมี field ไอ ดี นะครับ เป็น int at id แล้วก็ at default auto increment นะครับอ่าในส่วนของ id เนี่ยเราก็จะกำหนดแบบนี้ตลอดนะครับ ต่อไปก็คือ title นะครับ อันนี้จะเป็น string นะครับ ต่อไป content ก็เป็น string แล้วก็ใส่ question mark นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็น published อันนี้จะเป็น boolean นะครับ เราก็จะใส่ at default ซึ่งค่า default เริ่มต้นเนี่ยก็คือจะเป็น false นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ author นะครับ ก็คือเป็นผู้เขียนนะ ซึ่งผมก็จะกำหนดนะฮะชนิดข้อมูลเนี่ยเป็น user นะครับ แล้วก็ผมจะมีการใช้นะครับในส่วนของตัว relation ตัวนี้นะครับ at relation ซึ่งมันจะเป็นการกำหนดความสัมพันธ์ของระหว่าง สอง model นะครับอ่าก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะมีการกำหนด field นะฮะ ก็คือผมจะดึงเอาตัว author ไอ ดี มานะครับผม จากนั้นอีก field หนึ่งนะครับ ก็คือผมจะอ้างอิงนะครับ ก็คือเราจะใช้ reference นะฮะ ไปที่ field ไอ ดี นะครับผม อ่า ตามนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ เราก็จะมี field author ไอ ดี นะครับ ก็ field ตัวนี้จะกำหนดเป็น int นะฮะ อ่า ตามนี้เลยนะครับทุกคน อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว author เนี่ย มันจะมีการอ้างอิงไปที่ตัว user model เห็นไหมนะครับ แล้วเราก็จะมีการเข้าถึงนะครับ fields author ไอ ดี ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็อ้างอิงไปที่ตัว ไอ ดี ของตัว user นะฮะ โอเคนะครับผม อ่า ทีนี้ก็ให้ทุกคนกด save ได้เลยนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับ หลังจากเราเนี่ยสร้างตัว data model เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะต้องมีการ migration นะครับ หรือว่าก็คือเป็นการสร้างฐานข้อมูลของเราขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเรามีแค่ schema นะครับ แต่ยังไม่ได้มีการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ ก็ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำการ migrate กันนะครับ ซึ่งก็มาที่ terminal นะฮะ ให้ทุกคนเนี่ยใช้คำสั่งนะครับ npx prisma แล้วก็ migrate นะครับ ตามด้วย dev นะครับ dash dash name แล้วก็ init โอเค ตามนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกด enter ไปเลย อ่า โอเค หลังจาก enter นะครับ ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมีโฟลเดอร์นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะ แล้วก็มีไฟล์อีก สอง ตัวเห็นไหมนะครับผม อาจะมีโฟลเดอร์ migrations นะครับ แล้วก็มีตัวไฟล์ dev dot db นะครับ อ่า แล้วก็มีตัวนี้ dev dot db journal นะครับผม โอเค ส่วนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการ migrate แล้วนะฮะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาลองทำการ run query ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะฮะสร้างไฟล์ตัวหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวผมจะมาคลิกขวาที่โฟลเดอร์ Prisma ตัวนี้นะครับ เราจะสร้างไฟล์นะครับ ชื่อว่า script dot ts นะครับ อ่า ทีนี้ในไฟล์ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีการ import นะครับ เป็นเจ้า Prisma client มานะครับ จาก at prisma slash client นะครับผม โอเค จากนั้นเราก็จะมา ติดตั้งตัว Prisma Client กันก็สร้างตัวแปรชื่อว่า Prisma ขึ้นมา แล้วก็ new นะครับ Prisma Client นะครับอ่าตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเราก็คือมีการสร้าง Object จากตัว Prisma Client นะครับอ่าก็จะเป็นตัวแปรตัวนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราสร้างฟังก์ชันนะครับ เป็น async function ชื่อว่า main นะฮะ สร้างขึ้นมา ซึ่งภายในฟังก์ชันตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีการเขียนตัว query นะครับผม ทีนี้นะครับต่อจากฟังก์ชันตัวนี้เดี๋ยวผมจะมีการเรียกใช้ตัวฟังก์ชัน main นะอ่าแล้วก็มีการใช้ then นะครับ ตามด้วย async นะฮะ return นะครับ ผมจะมีการ await นะครับ แล้วก็ดึง Prisma ตามด้วยเรียกใช้นะครับ เป็น disconnect นะนะฮะ จากนั้นนะฮะก็จะเป็นการดักจับ error นะครับอ่าก็ใช้เป็น async รับ event มานะฮะ ซึ่งถ้ามี error อะไรผมก็จะให้ console error นะครับอ่าแสดง error ออกมา แล้วก็ทำการ disconnect มันก็ใช้ prisma disconnect นะฮะ แล้วก็ตามด้วย process exit นะฮะอ่าส่งค่าไปด้วยเป็นเลขหนึ่งนะครับ ทีนี้ฮะเราจะมาทำการเพิ่มข้อมูลนะครับไปในตัว user record ของเรานะครับผม ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาในฟังก์ชัน main ตัวนี้เลยนะฮะ วิธีการที่เราเนี่ยจะทำการ insert ข้อมูลเข้าไปนะครับ ก็เราจะสร้างนะครับตัวแปร user ขึ้นมา แล้วเราจะมีการใช้ await นะครับ ตามด้วยดึงนะฮะ prisma มา dot user dot create นะฮะอ่าจะเป็นคำสั่งตามนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยข้างในนี้ก็คือเราจะมีการสร้าง property data ขึ้นมา แล้วข้างในนี้ฮะเราเนี่ยจะมีการส่ง object ไปนะครับ ก็ข้างใน object ตัวนี้จะมี property ชื่อว่า name นะครับอ่าผมจะเอาเป็นชื่อ Miler แล้วกัน ทีนี้จากนั้นก็จะมีอีเมลนะครับ ก็จะเป็น miler at gmail com นะครับ โอเค แล้วก็หลังจากที่เราเพิ่มเสร็จผมจะมีการ console log ออกมานะครับ ก็คือ log ในส่วนของ user นั่นเองนะฮะ โอเค ก็แค่นี้นะครับในการเพิ่มข้อมูลนะนะฮะ ทีนี้ทุกคนก็มาที่ terminal เลยนะครับ แล้วลองใช้คำสั่งตัวนี้ดูนะครับ ก็คือ npx ts node แล้วก็ตามด้วยไฟล์ script dot ts นะฮะ enter ดู อ่า ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามันก็จะมีอะไร มีการ log ออกมานะครับ เป็นข้อมูล ไอ ดี หนึ่ง email miler at gmail com name miler เห็นไหมนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถมาดูในฐานข้อมูลได้นะ ก็จะเป็นตัว dev dot db นะครับ แล้วลองมาเปิดนะฮะ อ่ะ ซึ่งผมก็จะเปิดด้วยตัวนี้เลยนะครับ SQLite Viewer นะครับ อ่ะ จากนั้นเนี่ยเรามาดูที่ตัวนี้ครับ ก็คือตาราง user นะฮะ อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยฐานข้อมูลของเราก็คือจะมี ไอ ดี นะครับ ตามนี้เลย email name เห็นไหมนะครับผม อ่า โอเค ก็เราจะมีนะครับหลักๆ ตามนี้เลย table ของเรานะ user post อ่า ตามนี้นะฮะ โอเค เราได้ทำการ insert ข้อมูลเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลองมา retrieve ข้อมูลหรือว่า get ข้อมูลกันบ้างนะครับ วิธีการ get ข้อมูลเนี่ยก็เดี๋ยวกลับมาที่ script dot ts นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมให้ทุกคนเนี่ย คอมเมนต์คำสั่งตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามา เขียนคำสั่งใหม่ ก็ให้ทุกคนนะครับสร้างตัวแปรนะฮะชื่อว่า users อ่าแล้วก็เราจะใช้ await นะครับตามด้วย prisma user find many นะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นการ get all เลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดอ่าก็เดี๋ยวเราจะลอง log นะฮะตัว users ดูนะครับ โอเค กด save ไป แล้วก็มา run ดูเหมือนเดิมครับ ใช้คำสั่งนี้เลย npx ts node script ts นะฮะ อ่า enter ไป อ่า ทุกคนก็จะเห็นนะว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลของเราก็คือมีแค่ตัวเดียวใช่ป่ะ อ่ะ มันจะ return หรือว่า log ออกมาเป็น array ให้เราดู ซึ่งใน array ตัวเนี้ยก็จะมี object หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวลองมาเพิ่มข้อมูลอีกตัวหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ย อ่า คอมเมนต์ตัวนี้ทิ้งไป เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมเนี่ยจะเพิ่ม user อีกคนหนึ่งนะครับทุกคน ผมจะเพิ่มเป็น user john แล้วกันนะครับ แล้วก็อีเมล john at gmail นะครับ อ่ะ โอเค แล้วผมก็จะคอมเมนต์ตัวนี้ทิ้งไปนะ อ่ะ กด save นะครับ แล้วก็ run คำสั่งเดิมเลยปึ๊บ อ่า นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีอะไร log ออกมา เพราะว่าผมไม่ได้ log นะ แต่ถ้ามาดูที่ฐานข้อมูลเนี่ยนะครับ อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่ามีข้อมูลนะครับ จอห์นเพิ่มมาแล้ว เห็นปะนะครับผม โอเคนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ วิธีการเพิ่มข้อมูล ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ การเพิ่มข้อมูลที่มันมีความสัมพันธ์กัน อย่างเช่นผมเนี่ยต้องการเพิ่มข้อมูล user คนหนึ่งที่เขามีการเขียนโพสต์นะครับ ก็ถ้าเรามาดูเนี่ยที่ตัว schema ของเราเนี่ย เราจะเห็นว่าเราจะมี model user กับ model post ใช่ไหมฮะ แล้วเราสามารถที่จะอ้างอิงถึงกันได้ อย่างเช่น user คนนี้เนี่ยมีการโพสต์อะไรไว้บ้าง อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะ โอเค ก็กลับมาที่ script dot ts นะฮะ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ตัวนี้ทิ้งไป อ่ะ แล้วมาเขียนคำสั่งนะครับ ซึ่งก็ผมเนี่ยจะมีการสร้างตัวแปร user เหมือนเดิมเลย แล้วก็ await นะครับ ตามด้วยดึง prisma มา user create นะฮะ จากนั้นก็กำหนดนะฮะข้อมูลที่เราต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปนะครับ ซึ่งผมก็จะเพิ่ม user คนใหม่ ชื่อว่าเป็น Jane แล้วกันนะฮะ แล้วก็อีเมลนะฮะ เป็น jane at gmail com โอเค จากนั้นเนี่ยผมจะมีการเพิ่มนะครับในส่วนของ post นะ ถ้ากลับมาดูที่ schema ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับทุกคน อ่า post นะฮะ ตามด้วยนะฮะ ข้อมูลใน post เราต้องการให้มันมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมีการใช้นะฮะ เป็นตัว create นะครับผม อ่า ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เราจะ create เดี๋ยวผมจะเพิ่มแค่ในส่วนของ title แล้วกัน ก็คือจะเป็น hello Prisma นะครับผม อ่า ตามนี้นะฮะ ทีเนี้ยเราก็ลองมา log ดูอ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้นะครับ uncomment ออกปึ๊บ โอเคนะฮะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ มาที่ terminal แล้วใช้คำสั่ง npx ตามนี้เลย อ่า ทุกคนก็จะเห็นนะว่าก็คือจะมี user ไอ ดี สาม นะครับ email Jane name Jane นะ ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับผม ทีนี้นะครับ เราจะมาดูคำสั่งในการ log ข้อมูล user ที่มีการโพสต์นะครับผม เราทำไงตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาเขียนคำสั่งใหม่นะ เดี๋ยวผมคอมเมนต์นี้ทิ้งไป ทีนี้ก็มาสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า users with post นะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยใช้ await นะครับ prisma user find many นะครับ อ่า แล้วก็ข้างในนี้เนี่ยเราจะมีการใช้นะครับเป็น include นะ นะฮะ ซึ่ง include เนี่ยก็จะเป็นการ include ในส่วนของ post นะครับ อ่า แล้วก็กำหนดเป็น true นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าผมเนี่ยเข้าไปที่ user model นะฮะ อ่า ที่ผมต้องการที่จะ query ข้อมูล แล้วก็ผมไปเช็คว่าถ้าเกิด user คนใดก็ตามที่มี post นะ เออ ก็คือมีข้อมูลที่เขาเคยโพสต์เนี่ยเป็นจริงนะครับ ก็ให้ log ข้อมูลออกมานะครับ อ่า ตามนี้นะฮะ ซึ่งในส่วนของการ log เนี่ยผมจะใช้เป็น console dot dir นะครับ แล้วก็ส่งนะครับเป็น users post มานะครับผม แล้วก็ตามด้วยผมจะกำหนดในส่วนของ depth นะฮะ เป็น null นะฮะ โอเคนะครับ ก็คือให้แสดงข้อมูลมาในรูปแบบที่สวยงามจากคอนโซลนะฮะ อ่ะ กด save นะครับ ทีนี้มา run คำสั่งอีกรอบหนึ่งปึ๊บ อ่า ทุกคนก็จะเห็นนะว่าจะมีข้อมูลนะครับ เห็นป่ะ user ทุกคนออกมาเลยเห็นไหมนะครับผมก็ตามนี้เลย ไอ ดี หนึ่งนะฮะ ไอ ดี สองเนี่ยไม่มีโพสต์เห็นไหม แต่ถ้าเกิดมีโพสต์นี่ ไอ ดี สาม นะครับ ก็จะมีการแสดงข้อมูลออกมาเห็นไหมนะครับ post ไอ ดี หนึ่ง title เป็น hello prisma นะครับ content เป็น null อ่า เพราะว่าเราไม่ได้มีการใส่ content ใช่ป่ะ โอเค publish เป็น false นะครับ แล้วก็ author ไอ ดี ก็คือจะเป็น สาม นะครับ อ่า โอเคนะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูการอัปเดตนะข้อมูลของ user นะครับ อย่างเช่นผมต้องการไปอัปเดตในส่วนของ John นะ เดี๋ยวเรามาคอมเมนต์ตรงนี้ทิ้งไปก่อน แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสร้างคำสั่งใหม่ก็ได้นะครับ ก็คือผมจะสร้างนะครับ ตัวแปรชื่อว่า update users นะครับ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราจะมีการ await แล้วก็ดึง Prisma มา user นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งนะครับ update นะฮะ อ่า ซึ่งในการอัปเดตมันก็จะลักษณะคล้ายๆกับ เอส คิว แอล เลยก็คือ เราจะต้องมีการอ้างอิงนะฮะ ว่าเราต้องการอัปเดตไปที่ user คนไหนใช่ป่ะ ก็อย่างเช่นผมจะมีการ where ตรงนี้ อ่า นะฮะ where ผมจะ where ไปที่อีเมลแล้วกันก็คืออีเมล john at gmail dot com นะฮะ แล้วผมต้องการอัปเดตอะไรนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีการอัปเดตนะฮะ data นะครับผม ซึ่งข้อมูลที่ผมจะไปอัปเดตนะครับ อย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยนชื่อเขานะให้เป็น John Doe อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็ผมจะเข้าไปที่ตัว name นะ แล้วก็เปลี่ยนจาก John เนี่ยเป็น John Doe นะฮะ อ่า โอเค ตามนี้นะครับทุกคนก็กด save ไป ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการ log หลังจากที่เราเนี่ยอัปเดตเสร็จใช่ไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวผม console log นะฮะ ตัว update users นะครับผม ปึ๊บ อ่า โอเค กด save ไปนะครับ ทีนี้ก็มา run คำสั่งเหมือนเดิมเลยที่ terminal enter ไป ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่า ไอ ดี ที่ สอง email john at gmail เนี่ย ก็คือได้มีการอัปเดตชื่อใหม่นะครับ จากเดิมที่เป็น John เป็น John Doe แล้ว ลองกลับมาดูที่ฐานข้อมูลก็ได้นะครับผม อ่า refresh ไปเห็นป่ะนะครับ ว่าเปลี่ยนชื่อแล้วจาก John เป็น John Doe อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นการอัปเดตนะครับ เนี่ยลักษณะมันก็คล้ายๆกับ เอส คิว แอล เลยนะครับ ก็จะมีการใช้ where ในการอ้างอิง แล้วก็ข้อมูลตัวใหม่นะครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับทุกคนก็คือจะเป็นการ delete นะครับผม ซึ่งการ delete ก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนคอมเมนต์โค้ดตัวนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ผมจะสร้างตัวแปรนะฮะ ชื่อว่า delete user นะครับ แล้วก็ await ดึง Prisma มาเข้าถึง user แล้วก็ใช้ method delete นะครับ ซึ่งในการ delete เนี่ยเราก็จะใช้ where นะครับในการอ้างอิงไปที่ข้อมูลที่เราต้องการ delete ก็อย่างเช่นผมอาจจะอ้างอิงไปที่ ไอ ดี นะครับ อย่างเช่นเป็น ไอ ดี อ่า ไอ ดี ที่ หนึ่ง แล้วกัน เออ ก็คือ Miler นะฮะ อ่า ผมก็จะใช้เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่ง แค่นี้นะครับ กด save ไป แล้วก็มา run คำสั่งนะครับ อ่า เป็น npx ts node script ts เหมือนเดิม ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ลองกลับมาดูที่ฐานข้อมูล refresh เห็นป่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่า ไอ ดี ที่ หนึ่ง เนี่ย ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า นี่นะฮะ โอเคนะครับ ทุกคนก็นี่นะครับ จะเป็นพื้นฐานการใช้งานนะครับ Prisma นะ ที่เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่ดีมากๆ ที่ผมอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้กันนะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะมีโปรเจกต์ที่แบบใช้ร่วมกับเฟรมเวิร์กอย่างเช่นอ่าอาจจะเป็น React หรือไม่ก็ Next.js อะไรพวกนี้นะนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ซึ่งวันนี้ก็พามาดูตัวอย่างการใช้งานแบบเบื้องต้นก่อนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็คุ้นเคยกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ